ธรรมะเรื่องของ อวิชชาเนี่ยตอนที่พระอาจารย์หมั่นเขี้ยวอวิชชาตอนนั้นเนี่ย ตอนนั้นอาจารย์หมั่นเขี้ยวอวิชชามากเลยปัดโธ่ แกเป็นอย่างนี้เลยเหรอแกเหรอแกเป็นตัวนี้เหรอ หมั่นเขี้ยวอวิชชาที่หมายตอนนั้น บังอาจมากแกนี่บังอาจมากอย่างนี้นะ วัฏฏะไม่จบไม่สิ้นเพราะแกนี่เองเหรออย่างนี้นะ จะคุมบังเหียนไว้ทั้งหมดเลยเหรอ โอ้ยตอนนั้นแบบโมโหมากเลย แกเนี่ยบังอาจมากนะอย่างนี้ ความไม่รู้ โอ้ยใครจะไปรู้หรอมันละเอียดจะตาย แต่ว่ามันหยาบมันก็หยาบนะแต่ว่ามันละเอียดก็ละเอียด คือต้องรู้จักมันนะรู้จักมันแล้วก็ สัจจะก็ต้องสมบูรณ์ด้วย สัจจะก็ต้องสมบูรณ์ทุกอย่างต้องสมบูรณ์หมดอ่ะ ไม่งั้นจะไม่มีทางเข้าใจมันได้เลย และไม่มีวันจะทำอะไรได้ด้วย นั่นแหละ ด้วยความที่ สัจจะมันตั้งมาที่สมบูรณ์นั่นแหละ ถึงได้ ประจักษ์ ได้เล่นงานได้ถูกตัว แต่ก่อนก็ไปจัดการแต่ลูกน้องมันอยู่ได้ หัวหน้าใหญ่มันคือไอ้ตัวนี้นี่เองนี่เหรอหัวหน้าใหญ่ ตัวฉันนี่เองเหรอคือหัวหน้าใหญ่นะ ทำลายตัวฉันทิ้งอยู่สิ ทิ้งให้หมดเลยดูสินะแก ทำยังไงอีกทีนี้ นะพอทำลายได้ทิ้งหมดทีนี้โอ้เข้าใจหมด สิ่งที่พระอาจารย์จะบอกพวกเราอ่ะมันเลยขั้นนั้นไปอีกนะ มันเลยขั้นที่ เราว่าเราเข้าใจเนี่ยมันเลยขั้นนั้นไปอีกนะเพราะงั้น มันมีขั้นที่ละเอียดกว่านั้นไปอีกคือขั้นที่เรียกว่าขั้นเหตุปัจจัยเนี่ย เป็นขั้นที่เรียกว่าเป็นขั้นผู้สร้างนึกออกไหม อวิชชามันสร้างมายังไงนั่นแหละ เราก็สร้างอย่างนั้นแหละ สร้างเพื่อจะล้างมันอย่างนั้นแหละ มันไม่ใช่เรื่องของธาตุที่มันบริสุทธิ์นะ พวกเราจะบอกว่าเห็นธาตุมันบริสุทธิ์อย่างนั้นอย่างนี้ ประเด็นมันไม่ใช่เรื่องของธาตุที่มันบริสุทธิ์ ที่พระอาจารย์ กำลังสื่อพวกเราในวันนี้นะถ้าพวกเราไปมองว่าธาตุบริสุทธิ์นี้บริสุทธิ์อย่างนี้มันวิสุทธิอย่างนี้ มันยังไม่ใช่เรื่องแบบนั้นสิ่งที่พระอาจารย์จะสื่อพวกเรา มันเป็นเรื่องของ เรียกว่าเป็นธาตุต้นกำเนิดที่เป็นผู้สร้าง พระอาจารย์กำลังอธิบายให้พวกเราเห็นว่า ธาตุตัวนี้มันสร้างเหตุปัจจัยเองทั้งหมดเลยนะ มันเป็นตัวมหาเหตุ มหาเหตุมหาผล <laughs> มหาเหตุมหาปัจจัยเลยตัวมัน <laughs> นั่นแหละ อาจารย์กำลังชี้ให้พวกเราเห็นถึง การเข้าถึงตรงนี้ การเข้าถึงตรงนี้มันสำคัญกว่า ถ้าพวกเราไปมองในแง่แห่งความใสบริสุทธิ์แห่งจิต นะจิตที่มันบริสุทธิ์ ความบริสุทธิ์ของพวกเรา พวกเราเห็นจิตเราบริสุทธิ์ในระดับไหน แต่เห็นบริสุทธิ์ในระดับไหนก็ช่างเถอะ มันก็ยังเป็นการที่ พวกเราเข้าไปหยุด แล้วก็ไม่เกิดกัน มันก็เป็นได้แค่นั้นนะ พวกเราจะเรียกว่าสมุเฉทประหาร <laughs> ความเป็นอรหันต์ประเภทที่หนึ่ง เข้าไปเห็นธาตุบริสุทธิ์ของตนแล้วก็จบกัน ไม่เกิดไหมไม่เกิด อรหัตผลขั้นที่สองขั้นเตวิโช ก็ไปทำลายวิชาที่เขาได้รู้ได้เห็นนั่นด้วย แล้วก็ไปยุดพอไปจักในธาตุบริสุทธิ์ ก็หยุดเช่นกัน พระอรหันต์ขั้นที่สาม สาระพิญโยมีอภิญญาหก แล้วก็ได้ทิ้งอภิญญาหกนั้นได้ ก็ได้แจ้งได้หยุดต่อธาตุบริสุทธิ์นั้น มันก็ไปถึงธาตุบริสุทธิ์อันเดิมมัน ตัวที่สี่เป็นปฏิสัมภิทาญาณรู้รอบทุกอย่างแล้วก็ได้ทิ้งการรู้รอบทุกอย่างนั้นแล้ว นั่นแหละเรียกว่าสมุจเฉท ก็ เข้าไปถึงความบริสุทธิ์เหมือนเดิมอีกแล้วก็ไปหยุดอยู่ตรงนั้นอีก แม้แต่ความเป็นพุทธะทั้งหลาย ท่านมีความรู้รอบหมดแล้วท่านก็ได้ทิ้งความรู้รอบทั้งหมดนั้น ท่านก็ไปหยุด ถึงตรงนั้น แล้วไง <laughs> แล้วเมื่อไหร่วัฏฏะจะจบ พระอาจารย์ไม่ใช่แบบนั้นนะที พระอาจารย์ไปถึง แล้วไงไปถึงแล้วมันคืออะไรแล้วมันเป็นประโยชน์อะไรไม่เห็นมีประโยชน์อะไรเลย <laughs> พระอาจารย์กลับไปเห็นในสิ่งที่มีประโยชน์ ไปเห็นผู้สร้างเหตุปัจจัย อ๋อนี่เหรอผู้สร้างเหตุปัจจัยทั้งหลายจะเรียกว่าผู้สร้างโลกผู้สร้างจักรวาลผู้สร้างทั้งมหาอนันตจักรวาลทั้งสามแดนโลกธาตุนี่เหรอคือผู้สร้าง อ๋องั้นเราก็จะสร้างบ้าง <laughs> เราจะสร้างเหตุปัจจัยเช่นกัน สร้างเหตุปัจจัย เพื่อจะให้ วัฏฏะทั้งหลายได้พังทลายลงหมด การสร้างเหตุปัจจัยตัวนี้มันไม่ใช่เรื่องที่จะเกิดขึ้นได้ง่ายๆโอ้ย อย่าพูดคำว่าง่ายๆเลยมันเป็นไปไม่ได้เลยล่ะ <laughs> เนี่ยพระอาจารย์ไปเจอไอ้ตัวนี้ ในวันที่พระอาจารย์หมั่นเขี้ยวอวิชชามากๆวันนั้นโมโหมากเลยปาโทอย่างนี้นะ พี่นาลงไปปาโท น้ำมันมากวันนั้น หมั่นเขี้ยวสุดๆชอบอยู่แล้วอะไรที่มันท้าทายอะไรที่คนทำไม่ได้นี่ชอบ นั่นแหละก็เลยไปเจอไอ้ตัวนี้ ไม่ใช่แค่เรื่องการไปเห็นธาตุบริสุทธิ์นะ แต่มันไปเจอ ว่า ผู้สร้างเป็นแบบนี้นี่เอง แล้ววิธีการสร้างเป็นแบบนี้นี่เอง รู้รอบเลยอ่ะ การทำลายวัฏฏะรู้รอบหมดเลย เราสร้างใบแบบนี้โลกเขาสร้างแบบนี้เพราะงั้นเราจะสร้างอีกแบบหนึ่ง เราจะสร้างไม่เหมือนกับที่โลกเขาสร้างกัน สร้างใหม่ สร้างยุคใหม่ สร้างความรู้ใหม่ สร้างใหม่หมดเลยทั้งรูปธาตุนามธาตุแม้แต่นิพพานธาตุจะสร้างใหม่ในสมมุติให้พวกเราได้เห็นกันหมด นิพพานก็ไม่เหมือนนิพพานยุคเก่าก็แล้วกันนิพพานที่บริสุทธิ์กว่าสมบูรณ์กว่า เป็นชั้นแห่งความบริสุทธิ์นั่นเอง นิพพานคืออะไรนิพพานก็คือการที่จิตเขาไม่เกิด แต่ชั้นที่เขาไม่เกิดมันอยู่ตรงนั้นนะ ตรงนั้นมันมีบริสุทธิ์ตรงนั้นก็ยังมีอยู่อย่างเงี้ยนึกออกไหมเพราะงั้นนิพพานในยุคเก่าจึงไม่เหมือนนิพพานในยุคใหม่นี้ นิพพานในยุคใหม่นี้มันจะบริบูรณ์กว่า เป็นนิพพานที่เป็นมีองค์ความรู้อันบริสุทธิ์ยิ่งยวด กว่ามาก ละเอียดกว่ามากบริสุทธิ์กว่ามาก สมบูรณ์กว่ามาก นั่นเอง เนี่ยเป็นชั้นแห่งภูมิจิตอันละเอียด เนี่ยพวกเราน่าจะเห็นภาพได้นะชัดเจนนะเนี่ยพูดละเอียดนะเนี่ย ไม่ใช่ของหยาบ พระอาจารย์กำลังกล่าวถึงธรรมนี้แหละ ธรรมที่ อาจารย์อยากจะบอกว่าสิ่งนี้นี่ อาจารย์ยังไม่เคยเจอใครถึงอ่ะ <laughs> แม้แต่พวกเราในนี้ ก็ยังไม่มีใครถึงเลยอ่ะ <laughs> พูดแค่นี้พอแล้ว แค่พระอาจารย์มาให้พวกเราได้ฟังบ้าง ว่าสิ่งที่พระอาจารย์กำลังจะสื่ออะไรเพราะว่า สิ่งที่พระอาจารย์พูดหลายครั้งเนี่ยบางทีมันก็ละเอียดมากพวกเราก็จะอย่างได้ในเบื้องต้นหรือท่ามกลางหรือที่สุดขึ้นอยู่กับพวกเราไง พระอาจารย์ก็ให้ตลอดนั่นแหละแต่พวกเราจะอย่างได้มากได้น้อยขึ้นอยู่กับภูมิปัญญาของพวกเรา สัจจะของพวกเราที่มัน สัจจะพวกเรามัน เป็นสัจจะที่กำลังมันเป็นอย่างนั้นอ่ะมันก็เลย มันต่างกันนะแล้วก็เลยมันก็เลยแตกต่างกันไป แต่ก็ดีทั้งสิ้นแหละแค่เล่าให้พวกเราฟังว่า สิ่งที่บางอย่างเนี่ยมันก็ไม่ใช่วิสัยที่จะพวกเราจะมาเป็นได้โดยง่าย มันเป็นวิสัยแห่งธาตุแห่งต้นธาตุที่เขาเป็นของเขา พวกเราก็ฟังแล้วก็ค่อยๆอย่างค่อยๆละเอียดไป พวกเราอาจจะได้รู้ได้เห็น นี่ก็ถือว่าดีบางคนอาจจะเข้าถึงแล้วอันนี้ก็ดีเลย บางคนก็ถึงขั้นแตกฉานต่ออีกอย่างนี้ก็ยิ่งดียิ่งสมบูรณ์เนี่ยอย่างเงี้ย เพราะงั้น ให้พวกเราได้ฟัง แล้วก็ พวกเราก็ไปพิจารณา อย่างตาม การอย่างตามไม่ใช่แค่อยากไปรู้ไปเห็นไปอย่างไปถึง แต่หมายถึงว่าเราต้องเป็นการเป็นในที่นี้คือ เราจะต้องทำหน้าที่นั่นเอง สร้างเหตุปัจจัยให้มันเกิดซะ สร้างซะทำซะ เรียกว่า ปฏิบัติซะนั่นเองพาผู้คนมากมายให้เข้ามาแจ้งมา รู้จักแก่นธรรมซะ ให้เขาได้เข้าใจแก่นธรรมซะ ด้วยอุบายอันแยบคายนั่นเองพวกเราจะต้องมีอุบายอันแยบคาย ที่ ไม่ใช่ว่าจะต้องพูดเก่งจะต้องสอนเก่งไม่ใช่มันมีวิธีการอย่างอื่นด้วย เพราะเหตุปัจจัยแต่ละคนไม่เหมือนกัน ต้องเป็นไปโดยธรรมมันจะเป็นไปเองตามเหตุปัจจัย ที่มันเป็นแน่ๆมันเป็นแน่ๆมันหนีไม่พ้นหรอก มันไม่มีใครจะหนีพ้น แต่ว่า ด้วยรูปแบบเหตุปัจจัยใดเนี่ยพวกเราต้องสร้างรูปแบบเหตุปัจจัยนั้นขึ้นมาการสร้างนั้นไม่ใช่ว่าทำเอง แล้วตัวเองต้องวุ่นวายเองไม่ใช่ สร้างเหตุปัจจัยสร้างเสร็จแล้วเราก็ไปสร้างเหตุปัจจัยใหม่ ยังประโยชน์ให้กับผู้คน ทำไปนั่นแหละ พระอาจารย์มีที่สร้างให้พวกเราได้ มีเครื่องมือที่สมบูรณ์แล้วพวกเราเครื่องมือนั้นไปยังประโยชน์ ถามว่าแค่นั้นพอไหมมันก็เพียงพอ เพียงพอแล้วสำหรับการรื้อสัตว์ขนสัตว์ แล้วพวกเราก็ละเอียดขึ้นเข้าใจมากขึ้นลึกซึ้งขึ้น แล้วมันก็จะเป็นเอง พวกเราก็จะเป็นขึ้นมาเอง ค่อยๆสร้างค่อยๆพวกเราตั้งค่อยๆพวกเราประกาศค่อยๆให้พวกเราได้รู้ นะพวกเราก็จะค่อยเป็นไปไม่ใช่แค่มาฟังแล้วมาเข้าใจไม่ใช่เรื่องแบบนั้น แต่เป็นเรื่องที่พวกเราต้องเป็น ต้องทำหน้าที่อย่างทำแค่ไหน ทำครอบคลุมทุกแง่ทุกมุมหรือยัง เก่งด้านไหนเก่งแค่บางด้าน หรือเก่งทุกด้าน ทำได้ทุกด้านเลย สร้างเหตุทุกด้านเลย ครอบไว้หมดแล้วทั้งหมดอยู่ใน กำมือหมดแล้วแต่ไม่ใช่ว่าทำอะไร ไม่ได้ทำอะไร ถ้าเหตุปัจจัยที่สร้างมานั้นมันเกิดพังทลายลงไปทำไง ไม่มีปัญหา สร้างใหม่ได้ สร้างแบบใหม่ก็ได้ ถ้าเหตุปัจจัยนั้นที่สร้างมาไม่เป็นอย่างนั้นล่ะ พังทลายลงไปทำไมก็ไม่เป็นไรสร้างใหม่อีก มีรูปแบบใหม่ๆอีกเยอะแยะมากมาย108ลูกบอลกลมๆอ่ะ จิ้มตรงไหนก็ได้มันก็เจอตรงกลางนั่นสิ้นแหละ มุมนี้ไม่ได้ไปมุมอื่นก็ได้ โอ้ยมีทั้ง360องศา ลูกบอลกลมๆไม่ใช่360องศาด้วยสิ <laughs> มีครอบหมดเลยตรงไหนก็ได้ได้หมด เพราะอะไรเพราะความที่รู้หมดแล้วเพราะความที่เต็มแล้วแจ้งแล้วไม่มีปัญหา อยู่ที่มาสร้าง แบบไหนก็สร้างได้หมดเลย ไม่มีคำว่าทำไม่ได้หรอก ไม่มีแม้แต่คำ <laughs> ว่ามาอ้างนู่นอ้างนี่ไม่ต้องมาอ้างอะไรหรอก ทิ้งอะไรได้ไหมทิ้งตอนนี้ได้ไหมทิ้งได้เลยทิ้งตัวอย่างตอนนี้ก็ทิ้งได้ แล้วสร้างใหม่ได้ไหมสร้างได้ มันได้เสมอมีแต่คำว่าได้ มันไม่มีคำว่าไม่ได้ นี่คือลักษณะที่มันครอบหมดแล้ว องค์ความรู้แบบเนี่ย ให้มันเต็มอยู่ภายในจิตพวกเราให้พวกเราเป็นผู้นำ ให้พวกเราเป็นผู้สร้าง สร้างยุคใหม่ พวกเราต้องสร้างยุคใหม่ทุกคนต้องสร้างยุคใหม่ ทุกคนต้องมีแผนในการสร้างยุคใหม่ที่มีอยู่แล้วในจิตของพวกเรา เนี่ยไม่ใช่แผนที่เขียนด้วยปากกา ไม่ได้แผนที่เกิดจากความที่ตัวเองไปคิด แต่เป็นแผนที่เกิดจากตัว ต้นธาตุของเรา เขาได้ตื่นและเขาก็สร้างเหตุปัจจัยทุกอย่าง ครอบหมดแล้ว เขารู้หมดแล้วเขาทำเองอยู่ตลอดเลย แบบนี้ไม่ได้แบบใหม่ได้อีกอย่างนี้ เนี่ยแต่ละแบบนั้นก็ยังมีความเข้มงวดในแบบนั้นที่ต้องเป็นวางรากฐานไว้ แต่ถ้ามีเหตุจำเป็นจริงๆ เหตุปัจจัยนั้นไม่สมบูรณ์มันพังทลายลง ไม่เป็นไรเริ่มใหม่สร้างใหม่ ไม่ยากเนี่ย มันพร้อมที่จะล้มได้พร้อมที่จะเดินได้พร้อมทั้งหมดอะมันเป็นได้หมดจะให้เป็นแบบไหนแล้วแต่เลยเหตุปัจจัยแต่ทั้งหมดนั้น มันรู้หมดแล้วแล้วมันก็ทำ รองรับ อนาคตไว้หมดเพื่อยุคศรีวิไลที่สมบูรณ์ ที่สัตว์โลกทั้งหลายอยากเจอกัน ที่สัตว์โลกทั้งหลายเขาจะได้ พ้นจากวัฏฏะพ้นจากทุกข์ นะมีแต่ให้ มีแต่การให้ แต่ละวันพิจารณาแต่ทำเพื่อจะให้ ทำอยู่ตลอดพิจารณาอยู่ตลอด สร้างอยู่ตลอด เหตุปัจจัยทั้งหลายก็บริบูรณ์เพิ่มพูนขึ้นอยู่ตลอด ไม่มีวันเสื่อมถอย มีแต่บริบูรณ์ขึ้นเรื่อยๆ แม้แต่ธรรมะที่ได้แสดงให้พวกเราฟังแต่ละวันแต่ละครั้ง แสดงตลอดเวลาเช้าสายบ่ายเย็นดึก มันก็มีอยู่ตลอดไม่ขาดสาย มันไม่ใช่ธรรมะซ้ำๆซากๆน่าเบื่อ พูดอะไรก็ไม่ได้พูดแต่เรื่องเดิมๆไร้ค่าไร้สาระ ไม่ใช่เรื่องมาแห่แหนเห่อ หลงไหลหลงระเริงชื่นชมกันยกยอปอปั้นกัน แต่มันเป็นเรื่องของธรรมที่ เมื่อพวกเราได้ฟังธรรมแล้วพวกเรารู้อะไรบ้างได้อะไรจากธรรมนี้บ้าง เห็นความแยบคาย เห็นความละเอียดอ่อนแห่งธรรมนี้ไหม กำลังสื่ออะไรอย่างได้แค่ไหน เนี่ยพอให้พวกเราพูดก็เห็นว่าโอ้พวกเราอย่างได้แค่นี้เองเหรอ โอ้ยพูดมาปากเปียกปากแฉะยังได้แค่นี้เองนะ <laughs> เอาไม่เป็นไรเดี๋ยววันหลังก็พูดใหม่ <laughs> จนกว่าพวกเราจะเริ่มตื่นขึ้นมาอุ้ยพระอาจารย์พูดมาตั้งนานแล้วนี่อุ้ยโยมเพิ่งเข้าใจเอาเหรออุ้ยพระอาจารย์พูดมาเป็นปีแล้ว <laughs> เพิ่งตื่นเหรอโอเค <laughs> ทำไมพระอาจารย์ไม่บอกตั้งนาน บอกแล้วพวกเราไม่เห็นเอง <laughs> ได้พูดอะไรเยอะ พูดชัดขนาดนี้ยังไม่ได้กันเองมันยังไม่ถึงเวลาพวกเราจะรีบไปไหน ถ้าถึงเวลาพวกเราก็จะตื่นเองแหละ พวกเราจะค่อยตื่นไปทีละเปลาะทีละเปลาะเอง เมื่อภาชนะพวกเรายังไม่พร้อม มันจะเอาอะไรดีๆของดีๆสะอาดเลิศเลอไปเทใส่มันก็สกปรกหมด เพราะภาชนะพวกเรามันยังสกปรกอยู่มันยังไม่พร้อม ก็ต้องรอให้ภาชนะเราสะอาดก่อนเราก็จะเริ่มรับ สิ่งที่สะอาดบริสุทธิ์ได้ แล้วพวกเราก็จะรู้ขึ้นมาเอง ไม่ใช่จะมาปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บกินปุ๊บอิ่มปั๊บได้ปั๊บ โอ้ย คำนี้ไม่ใช่ของหยาบนะ มันไม่ใช่เรื่องของการคิดการจำการรู้ แต่มันเป็นเรื่องของ ต้นธาตุของพวกเรา ที่เขาได้ตั้งหรือยังเขาน้อมแค่ไหน เขาอย่างแค่ไหนแล้วเขาจะเป็นหรือยัง เราพร้อมจะเป็นหรือยังต้นธาตุเรา เขาตื่นยังเราพร้อมจะเป็นเองหรือยัง แล้วเริ่มหรือยังทำหรือยัง งดงามมากน้อยหรือยัง เป็นอัตโนมัติตลอดเวลาหรือยัง มีแต่ให้งดงามด้วยไม่ใช่ให้แบบลวกๆให้งดงาม มีแง่มุม มีทั้งอนุโลมปฏิโลม <laughs> มีทั้งหนักมีทั้งเบา ไม่ต้องรีบแต่ให้ไวๆ <laughs> นะโอเค มันไม่ใช่ความรู้ของโลกที่พวกเราเข้าใจเพื่อพวกเราคิดที่พวกเรารู้กัน แต่มันเป็นความรู้แจ้ง <coughs> ความรู้แจ้งนี่ไม่ได้เกิดจากความที่พวกเราไปรู้อะไร อย่างที่พวกเราพยายามรู้กัน แต่ความรู้แจ้งนี้มันเกิดจากภายใน ที่เขารู้แจ้ง ไม่ได้เกิดจากการบำเพ็ญสั่งสมทำความเข้าใจ มันไม่เหมือนกันนะมันเดินแบบที่พวกเราเดินไม่ได้นะ พวกเรามีหน้าที่แค่ปลุกให้มันตื่นพระอาจารย์ถึงมีหน้าที่ปลุกให้จิตพวกเรามันตื่น
แล้วมันก็ ค่ะ ใช่ค่ะ
ให้ได้มากที่สุดสัจจะต้องสมบูรณ์ สัจจะปลุกให้จิตเราตื่นหรือยังสัจจะเรา ถ้าสัจจะเรามันมีแต่มันยังไม่ปลุกให้จิตเราตื่นมันก็ยังไม่มีคุณประโยชน์อะไรกับสัจจะนั้น
ใช่
สัจจะนั้นก็ยังเปลี่ยนแปลงได้มีผู้ตั้งสัจจะจะเป็นพุทธะเยอะแยะมากมายเห็นไหม สั่งสมมาไม่รู้กี่ล้านปี แต่สุดท้ายก็ยังเปลี่ยนเลยหลวงปู่มั่นเนี่ยสั่งสมมาตั้งไหนเท่าไหร่สุดท้ายก็เปลี่ยน ทำไมอ่ะสัจจะถึงคลอนแคลนได้ขนาดนั้น ที่ว่าสัจจะนั้นของพวกเรามันจะแข็งแรงสักแค่ไหน สัจจะยังไม่สามารถปลุกจิตให้ตื่นได้เลย แล้วตื่นในระดับไหน ตื่นได้แค่ไหน สัจจะนั้น การที่มาประกาศบอกว่าเราจะรื้อไม่ให้เหลือ เราจะทำหน้าที่แทนพ่อ เราจะรับผิดชอบทั้งหมด วัฏฏะต้องจบลง มันตื่นแค่ไหน แล้วมันทำไม่ยังมันตื่นหรือยังดูที่ผลสิทำยังตื่นยังเนี่ย ครอบหรือยัง จิตเรามันครอบหมดหรือยังมันเป็นไปด้วยเหตุปัจจัยอันเป็นธรรมหรือยัง นั่นแหละก็เป็นวิถีของพวกเราไงวิถีที่พวกเราเป็นมันจะเป็นแบบนั้นแหละ พระอาจารย์เองก็เข้าใจวิถีของจิตพวกเรา วิถีของจิตพวกเรามันต้องเป็นแบบนั้นมันถึงจะไปได้ แต่พระอาจารย์ไม่ได้เป็นแบบนั้นไง พระอาจารย์ เพราะงั้นเนี่ยพระอาจารย์ถึงได้หาวิธีว่าเอ๊ะ
อืม
ให้พวกเราคือแบบไหนที่ทำให้มันจบ ก็ใช้แบบนั้น แบบที่มันเหมาะกับพวกเราแล้วพวกเราก็ดีใจภูมิใจ พระอาจารย์ก็ได้แต่ขำพวกเราไปเรื่อย <laughs> เพราะมันดีไหมก็ดีมันก็รื้อไม่หมดไม่รื้อได้หมด แต่มันก็นั่นแหละ เป็นในแบบที่โลกใบนี้เขาเป็น เป็นในแบบที่พุทธะทั้งหลายท่านเป็น แต่มันไม่ได้เป็นอย่างที่พระอาจารย์เป็นไง ต่างก็อยากเจออยากฟังธรรมบันไดที่พระพุทธเจ้าทั้งหลายได้รู้ได้แจ้งขอให้ข้าพระองค์ได้รู้ได้แจ้งในธรรมทั้งหลายเหล่านั้น นั่นแหละพระอาจารย์อยากให้พวกเรารู้ อาจารย์ก็จะมาพูดให้พวกเราฟังละเอียดขึ้นอยู่กับภูมิพวกเรา พวกเราอยากฟังไหม คือธรรมเนี่ยมันไม่ใช่ธรรมหยาบที่จะมาฟังแล้วมาจำ มันไม่ใช่เรื่องจำ มันไม่ใช่เรื่องคิด ธรรมนี้เป็นธรรมที่จะต้องถึง แล้วก็เป็นซะ ไม่ใช่แค่มาฟังแล้วเข้าใจ การฟังแล้วเข้าใจ มันไม่เกิดประโยชน์ มันต้องเข้าถึงเลย แล้วก็เป็นซะ ทำซะ ลุยซะ ค่อยๆเป็นไป ค่อยๆก้าวต่อไป จะพูดให้มันสมบูรณ์เลย มันสมบูรณ์ไม่ได้ เพราะมันต้องเป็นแบบนี้ มันเป็นแบบอื่นไม่ได้เลย มันต้องค่อยๆเป็นไป เพราะจิตพวกเรามันเป็นแบบนี้กัน <laughs> สัตว์โลกส่วนใหญ่ก็จะไม่ยอมรับหรอกว่า ถ้าจิตมันใสสะอาดแล้วมันจะเป็นอวิชชาได้ไง ก็นั่นแหละที่มันใสสะอาดนั่นแหละคืออวิชชา <laughs> ความที่มันใสนั่นแหละ ความที่มันใส ความที่มันไม่รู้จากตัวมันนั่นแหละ จะไปบอกว่าจิตเรามันขุ่น เราต้องมาขัดเกลาให้มันสะอาด โอ้ย มันมีใครไปขัดเกลาอะไรล่ะ มันมีแต่อวิชชานั่นแหละสร้างเรื่องราวทุกอย่างขึ้นมา ก็เป็นเรื่องงดงามดี ธรรมะงดงามดี แล้วก็อาจารย์ก็สนุกด้วย มันมีธรรมละเอียดละเอียดมาผุดขึ้นมาให้จะให้พูดนั่นแหละ แต่พระอาจารย์ก็เตะมันทิ้งไป เดี๋ยวรอโอกาสหน้าให้มันนะเวลามันก็มีน้อยด้วยนั่นแหละ เพราะว่ามีดีเทลรายละเอียดที่คุยกันมันไม่จบง่ายๆ มันสนุกดี การพูดธรรมะลักษณะอย่างนี้ มันมีความละเอียดละออในแง่ของมัน ให้พวกเราได้รื่นเริง มันรื่นเริง ใช่ นี่แหละธรรมะเป็นอย่างนี้แหละ มันดี มันดีนะ การที่พระอาจารย์ได้พูดธรรมะพวกเรารื่นเริงอิ่มเอม แล้วพวกเราก็พูดธรรมะอันอิ่มเอมรื่นเริงนั้นออกมา เนี่ยธรรมะมันก็เป็นอย่างนี้แหละ มันก็มีแต่ความเบิกบานผ่องใสตื่น เนี่ยต่างคนต่างตื่น ต่างคนต่างแผ่ความตื่น แผ่ความรื่นเริงให้กันและกัน เนี่ยพวกเราก็กลายเป็นจิตที่มันตื่น มันผ่องใสไปด้วยกันหมด อิ่มเอมอบอุ่น ไม่กังวล ไม่มีปริโภท ไม่สงสัยไม่ลังเล เรียกว่าเจอสรณะเรียกว่าเจอที่พึ่ง เรียกว่าไม่ห่วงไม่กังวลอะไร เนี่ยเพราะ มีที่พึ่ง เพราะ มีธรรมอันเป็นที่สุด ที่เฝ้ารอมานาน ที่จิตดวงนี้ต่างโหยหาอาหารจานนี้มาเนิ่นนาน วันนี้ได้มาเจอโรงงานผลิตอาหารแล้วก็เลยอยู่ที่นี่แหละมีอาหารให้กินอยู่ตลอด <laughs> ไม่ไปที่ไหนแล้วเพราะมันขาดแคลนแล้นแค้นเหลือเกิน อยู่ที่นี่แหละมันอาหารอุดมสมบูรณ์แล้วเนี่ยพวกเราก็หมดสงสัยหมดกังวลไม่ต้องไปปลูกข้าวเองไม่ต้องเลี้ยงสัตว์เอง มาอยู่ที่นี่แหละที่นี่มีโรงงานอาหารผลิตให้กินอยากกินอะไรมีครบหมดแหละ เดี๋ยวจะมีอาหารว้าวๆมาให้พวกเราได้ชิมเรื่อย เนี่ยเมื่อพวกเราได้ อยู่ที่นี่แล้วพวกเราก็สบายนั่นเองความกังวลวิตกทั้งหลายก็ไม่มาก่อกวน ความอิ่มเอมก็มากขึ้นมากขึ้นสมบูรณ์ขึ้นเรื่อยๆ หัดให้พวกเราทำเป็นแม่ครัวบ้างหัดให้พวกเราเป็นพ่อครัวบ้าง มาทำเองซะทีเนี้ยวัตถุดิบก็มีหมดแล้วมาทำเองปรุงเองแบ่งปันคนอื่นกินบ้างดูสิ กินฟรีมามากแล้วคราวนี้หัดทำอาหารเองบ้างสิ ทำให้คนอื่นกินสิ เนี่ยมาสร้างพวกเราให้เป็น ผู้ให้ อาหารจานเลิศแก่ผู้อื่นบ้าง ค่อยๆสอนค่อยๆให้ ว้าวสนุกสนานรื่นเริงกันไป มันดีจะตายธรรมะ ไม่ใช่พูดไปแล้วพรุ่งนี้จะพูดอะไรว่าไม่มีอะไรจะพูดพูดแต่เรื่องซ้ำซากสุดท้ายก็เบื่อหน่ายสุดท้ายก็ ต่างคนต่าง ไปแสดงศักยภาพ เหมือนที่พระอรหันต์แต่ละองค์อ่ะไม่มีอะไรจะสอนกันไม่มีอะไรจะพูดกัน พอเจอหน้ากันว่าไม่มีอะไรจะคุยไม่มีธรรมะอะไรละเอียดให้พอที่จะพึ่งพากันได้ ก็ต่างองค์ก็ต่างไปแสดงธรรมะสกปรกกันกระจายกันไปแตกกันไปไม่รวมกัน ทำไมพระอรหันต์เต็มโลกเลยไม่รวมกันเป็นหนึ่งทำไมไม่รื้อสัตว์ขนสัตว์ไปด้วยกันทำไมไม่เอาศักยภาพของแต่ละท่านที่มีบารมีมากนั้น เอามารวมกันรื้อสัตว์ขนสัตว์ประกาศธรรมะไปด้วยกันทุกคน จะได้รู้ทั่วกันว่าเนี่ยที่นี่มีพระอรหันต์ทั้งหมดมารวมกันหมด800คน ต่างองค์ต่างเลิศทั้งนั้นเอาเข้ามาแห่มาที่เดียวหมดเลยทั้งโลกไม่ต้องไปที่อื่นมาที่เดียวหมดเลย ทำไมไม่รวมกันอย่างนั้นนะ แต่ทำไมอ่ะ เพราะอะไร เพราะเข้ากันไม่ได้ <laughs> เพราะจริตแตกต่างกัน ธรรมะก็แตกต่างกัน พอแตกกันแล้วเป็นไง โอ้ยมันก็แย่งกันทะเลาะกันด่ากันด้วยทีเนี้ย <laughs> ขัดผลประโยชน์ขัดลาภสักการะกันกันและกันอีก โอ้นี่เหรอจะมารื้อสัตว์ขนสัตว์นี่เหรอลูกพระพุทธเจ้า นะเมื่อมันเป็นอย่างนี้ไม่ได้รวมกันไม่ได้ไม่เป็นไรสร้างใหม่ ใช้รูปแบบใหม่ <laughs> ไม่ใช่รูปแบบแห่งพระแล้วไม่ใช่รูปแบบแห่งการเอาร่างกายไปหากันแล้ว เอาเฉพาะเสียงมาอยู่ด้วยกันก็พอละ ไม่ต้องเอาร่างกายมาอยู่ด้วยกันเอาเฉพาะเสียงมาอยู่ด้วยกันดูสิมีเฉพาะเสียงมาอยู่ด้วยกันจะอยู่ด้วยกันได้ไหม จะรวมเป็นหนึ่งได้ไหม <laughs> ให้ธรรมะอันหนึ่งเดียวกัน มีธรรมอันงดงามอันสมบูรณ์ให้พวกเราได้กินกันทุกวัน อิ่มเอมทุกวันดูสิพวกเราจะอยู่ด้วยกันได้อีกไหม พวกเราจะจับมือกันไปได้ไหมมีเฉพาะเสียง นะจะเคารพในธรรมไหมจะทำหน้าที่ไหม ก็โอเค อ่ะก็สมควรแก่เวลา งานเลี้ยงย่อมมีวันเลิกลา